มาเลยครับพี่ เฮ้ย เฮ้ยหลังไอ้เหี้ยใส่รหัสใส่รหัสใส่รหัสเร็ว เร็ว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 โอ้ยอ่าตอนนี้เรามีเรามีคนตายนะครับ ไอ้เหี้ยไอ้ตลามตลามยิงยิง วันนี้ยิง ไม่ไม่ไม่ข้างหลังมึงอ่ะ เฮ้ย เดี๋ยวนะเพื่อเฮ้ย เอาตกใจเสียง ตัวเหี้ยวะนะ มันขึ้นมาได้อ่ะละอันนี้เราได้กลับมาจากที่นี่แล้วนะเออก็ ขอจบรายการเพียงเท่านี้นะครับผมจะอัพคลิปลงให้ภายในวันนี้นะครับ บ๊ายบายครับทุกคนครับ